รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กฟกร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงมาแล้วครับ ช่วงบอกเล่าข่าวกฟกพบกับกิจกรรมมอบชำระหนี้เช็คการฟื้นฟูอาชีพและมอบโฉนดที่ดินให้เกษตรกรที่จังหวัดชุมพร
มันจะเหมือนปัญหาเมื่อสมัย
การติดตามและประเมินผลโครงการวันนี้พบกับคุณรัชดาพรแก้วสนิทประธานกรรมการบริหารกองทุน
ภาวะ ของเราจะเป็นโครงการสำหรับเกษตรกรรายย่อย
และคุณประโยงอัธจักรผู้อำนวยการสำนักฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรของกองทุนจะมาเล่ามาบอกให้เกษตรกรสมาชิกเข้าใจ ต่อไปนี้เป็นเนื้อหาในรายการ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกฟกร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงมาแล้วครับเช้าๆแบบนี้หกโมงครึ่งจนถึงเจ็ดโมงเช้าช่อง Nation TV ช่อง ยี่สิบสอง แห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวต่อไปนี้นะครับของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรติดตามได้อย่างต่อเนื่องครับวันนี้นะครับเรื่องเล่านะครับที่จะเล่าแบบนี้คือเป็นช่วงแรกนะครับคือช่วงบอกเล่าข่าวกฟก วันนี้นะครับกิจกรรมมอบเช็คชำระหนี้และก็เรื่องของการฟื้นฟูอาชีพและโฉนดที่ดินนะครับจัดขึ้นที่จังหวัดชุมพรมีท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับเป็นประธานกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรไปเป็นประธานในการมอบเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมากองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดชุมพรได้จัดกิจกรรมมอบเช็คชำระหนี้เช็คการฟื้นฟูอาชีพและมอบโฉนดที่ดินคืนให้เกษตรกรสมาชิกกองทุนจังหวัดชุมพรณ โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ในพระราชดำริตำบลบางลึกอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรโดยมีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีและมีผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนายธีระอนันตเสรีวิทยา นางรัชดาพรแก้วสนิทประธานกรรมการบริหารกองทุน นายสกายพิมพ์บึงเลขาธิการสำนักงานกองทุน ตัวแทนจากองค์กรหน่วยงานราชการต่างๆและสมาชิกเกษตรกรเข้าร่วมงาน นายสกายพิมพ์บึงเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรกล่าวว่า องค์กรเกษตรกรได้รับงบประมาณเพื่อนำไปฟื้นฟูอาชีพตามเจตนารมณ์ของกองทุนเป็นเงิน สามล้านหกแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทจำนวนสี่กลุ่มรวมแปดสิบห้ารายและมีเกษตรกรที่ได้รับการชำระหนี้แทนหนึ่งสหกรณ์เป็นเงิน ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้าบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์ รวมทั้งมีเกษตรกรที่ได้รับโฉนดที่ดินและใบประกาศเกียรติคุณให้เกษตรกรที่ชำระหนี้ครบตามสัญญา ยี่สิบเก้า ราย สำหรับจังหวัดชุมพรมีองค์กรเกษตรกรจำนวน เก้าร้อยแปดสิบห้า องค์กร สมาชิก แปดหมื่นเก้าพัน ราย ได้รับอนุมัติโครงการฟื้นฟูอาชีพจำนวน หกสิบแปด โครงการ งบประมาณ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท เกษตรกรได้รับการชำระหนี้แทน เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย เป็นเงิน สามสิบเอ็ดล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท กองทุนสามารถรักษาที่ดินทำกินให้เกษตรกรได้ เจ็ดสิบเก้า แปลง เนื้อที่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ โอนหลักทรัพย์คืนเกษตรกรที่ชำระหนี้ครบถ้วนแล้ว สามสิบหก แปลง เนื้อที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า ไร่ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการอนุมัติโครงการฟื้นฟูเพิ่มเติมอีก สี่ องค์กร สี่ โครงการ เป็นเงิน สามล้านหกแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท และเกษตรกรที่ได้รับการชำระหนี้แทนอีก สอง ราย เป็นเงิน สองล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท ได้รับอนุมัติปิดบัญชีจำนวน ยี่สิบสาม ราย
การ คืนโฉนดแล้วก็มอบ เกียรติบัตรให้กับเกษตรกรสมาชิกที่กองทุนเข้าไปจัดการหนี้หรือชำระหนี้แทนแล้วเนี่ย เป็นเรื่องต้องทำให้เป็นไปตามกฎหมายและตามสัญญาก็คือ เมื่อกองทุนเข้าไปแก้หนี้หรือซื้อหนี้เกษตรกรรายใดเกษตรกรรายนั้นที่มีทรัพย์เป็นหลักประกันจะต้องโอนทรัพย์มาเป็นหลังกองทุนคือโฉนดจะตกเป็นของรัฐและเกษตรกรในกฎหมายเขียนว่าเกษตรกรรายนั้นต้องทำสัญญาจะซื้อหรือเช่าซื้อคืน สำหรับรายที่ไม่มีหลักประกันก็นำบุคคลเข้ามาค้ำประกันตามสัญญาจึงเป็นที่มาของการคืนโฉนดณ ปัจจุบันที่เขาไปซื้อหนี้จัดการหนี้แล้วจำนวน สามหมื่นหกร้อยห้าสิบสี่ รายเงินที่ใช้ไปประมาณ สามพันเจ็ดร้อย กว่าล้านเนี่ยมีเกษตรกรที่ทำทำสัญญากับกองทุนเกิน ห้า ปีขึ้นไปแล้วปิดบัญชีชำระหนี้หมดแล้วขอคืนหลักประกันณปัจจุบันจำนวน เก้าพันแปดร้อยห้าสิบสี่ รายวันนี้ที่ชุมพรที่เราแก้หนี้ไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ รายเนี่ยจำนวน แปดสิบกว่ารายนี่ชำระหนี้ปิดบัญชีแล้วที่มารับวันนี้เพียง ยี่สิบเก้า รายที่เหลือเนี่ยเกษตรกรติดขัดภารกิจเราก็จะจัดพิธีมอบในโอกาสต่อไปในภาพรวมทั้งประเทศที่จัดทำเกียรติบัตรแล้วเนี่ยจำนวน เก้าพัน ห้าสิบสี่ รายทั้งประเทศเนี่ยก็จะจัดพิธีส่งมอบ โดยสำนักงานกองทุนร่วมกับพาณิชย์จังหวัดโดยสำนักงานกองทุนร่วมกับท่านผู้ว่าการจังหวัดหรือฝ่ายนโยบายที่ท่านรองนายกท่านจะมอบหมายเพราะเป็นหนังสือที่ท่านให้เกียรติบัตรในฐานะประธานก็จะดำเนินการมอบตามระดับต่อไปก็ถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกรว่าการมอบโฉนดคืนก็ดีเกียรติบัตรก็ดีเป็นเครื่องรำลึกว่าต่อไปนี้เมื่อเราได้รับการช่วยเหลือจากกองทุนแล้วเราจะไม่สร้างหนี้ขึ้นมาอีกต่อไป
ก็อย่างที่บอกแล้วครับถ้ากองทุนทำแล้วนะครับพี่น้องเกษตรกรสมาชิกมั่นใจมีรอยยิ้มแน่นอนครับพักเบรกก่อนเดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะเต็มอิ่มในเนื้อหาว่าวิธีการประเมินโครงการการติดตามผลเป็นยังไงนะครับพบกับผู้บริหารเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงนะครับอย่าลืมติดตามนะครับพักเบรกก่อนเดี๋ยวมาเจอกันครับ
เมื่อเราอนุมัติปุ๊บเนี่ย สาขากับองค์กรทำสัญญากันเสร็จแบ่งงวดงานงวดเงินกันและจ่ายเงินงวดแรกไปนี่นะครับ องค์กรก็มีหน้าที่รายงานขึ้นมาหาเราว่าโอเคนะเอาเงินไปสามแสนไปซื้อวัวแล้วได้วัวมากี่ตัว
เกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรที่จะขอรับการจัดการหนี้จากกองทุนต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูตามระเบียบกำหนดของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรโดยเกษตรกรต้องยื่นเสนอแผนและโครงการฟื้นฟูผ่านองค์กรเกษตรกรที่ตนสังกัดเข้ามาที่กองทุนฟื้นฟูโดยกองทุนจะทำหน้าที่เข้าไปเจรจาซื้อหนี้จากเจ้าหนี้และสนับสนุนสินเชื่อที่ไม่มีดอกเบี้ยพร้อมให้คำแนะนำสำหรับการฟื้นฟูอาชีพเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้มาชำระหนี้คืนกองทุนและสามารถพึ่งพาตนเองได้ในอนาคตหากเกษตรกรรายใดยังไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่มองค์กรเกษตรกรสามารถรวมตัวกันอย่างน้อยกลุ่มละห้าสิบคนเพื่อมาขอขึ้นทะเบียนองค์กรหากเกษตรกรมีข้อสงสัยเพิ่มเติมติดต่อรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม สี่ สอง หรือ เฟซบุ๊ก สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรหรือเว็บไซต์กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรหรือสำนักงานกองทุนฟื้นฟูสาขาจังหวัดทั่วประเทศ เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกฟก.ร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงนะครับเราอยู่กับผู้บริหารของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับวันนี้นะครับท่านที่อยู่ข้างผมนะครับท่านแรกนะครับท่านรัชดาพรแก้วสนิทครับท่านเป็นประธานกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรครับอีกท่านหนึ่งท่านประยงอัธจักรนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรของกองทุนครับก็เรื่องราวของการติดตามและประเมินผลโครงการครับวันนี้คืบหน้าอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็องค์กรต่างๆนะครับที่ทำงานร่วมกับกองทุนแล้วนะครับมีความคืบหน้าอย่างไรผมถามท่านผู้บริหารทั้งสองท่านนะครับวันนี้นะครับเรื่องของกองทุนนะครับองค์กรที่เข้าไปนะครับที่ได้รับอนุมัติแล้วเนี่ยวันนี้นะครับมีความคืบหน้าอย่างไรแล้วก็เขามีการตอบรับกับเราอย่างไรบ้างนะครับเล่าสู่ฟังนิดนึง
ค่ะช่วงนี้นะคะก็คืองบประมาณด้านการฟื้นฟูอาชีพเนี่ยเราก็ได้ส่งเงินลงไปที่จังหวัดหมดแล้วเพียงแต่ว่าเวลาที่จะจ่ายเงินให้กับองค์กรเนี่ยเราก็ดูตามขั้นตอนการผลิตเนาะแล้วก็ตามโครงการตามแผนของพี่น้องอะค่ะพี่น้องก็จะทำแผนมาว่าจะทำแผนช่วงไหนจะทำอะไรอะไรแต่สรุปแล้วก็คือเดี๋ยวให้ลองประยงเล่าให้ฟังก็ได้ค่ะว่าแต่เราก็แบ่งงวดไม่ย่อยอะค่ะไม่ได้แบ่งย่อยๆมากหรอกก็เป็นงวดใหญ่ๆแล้วก็เอาไปเพียงแต่ว่ามันก็จะมีอย่างบางโครงการเช่นเลี้ยงวัว เลี้ยงวัวเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาเรื่องของ โรค lumpy skin ซึ่งทางปศุสัตว์เองเนี่ยเขาจะเป็นคนดูแล ถ้าใครก็ตามคิดว่าที่นั่นไม่มีปัญหาแล้วก็ไปขอใบรับรองจากปศุสัตว์อำเภอมาแล้วเราก็จะโอนเงินให้คือเงินเนี่ยเราโอนลงไปไว้ในจังหวัดหมดแล้วนะคะส่วนว่าจะเหมาะสมได้ยังไงยังไงก็ตกลงกันก็คุยกันไม่มีปัญหาแล้วเราก็บอกว่าอย่าซอยย่อย งวดเงินน่ะอย่าซอยย่อยอย่าถี่มากให้พี่น้องเอาไปแล้วไปบริหารแล้วก็จัดการกันเองที่จริงงบประมาณเราสำหรับปีนี้เราจ่ายไปหมดแล้วนะคะสำหรับโครงการฟื้นฟูแล้วก็รอปีหน้า เพียงแต่ก็คิดอยู่ว่าอยากจะเรียกร้องรัฐบาลเนี่ยถ้าเห็นความสำคัญเนี่ยหาเงินให้กับกองทุนฟื้นฟูมากหน่อยเนี่ยดิฉันว่าจะดีเพราะว่าของเราจะเป็นโครงการสำหรับเกษตรกรรายย่อย แล้วช่วงนี้เนี่ยถ้าเป็นช่วงโควิดพี่น้องเราที่มาทำงานที่กรุงเทพจำนวนไม่น้อย ที่เวลาเจ็บป่วยหรือดูแลรักษาก็จะกลับไปอยู่ที่บ้านมันจะเหมือนปัญหาเมื่อสมัย ภาวะเศรษฐกิจ Hamburger Crisis ปี สี่สิบ เนี่ยค่ะที่พอเศรษฐกิจในกรุงเทพในเมืองแย่ลงเนี่ยพี่น้องเรากลับบ้านพอกลับไปบ้านเนี่ยเรามีพื้นที่มีงานเกษตรกรรมเนี่ยรองรับพี่น้องอยู่เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยใครก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยไม่มีปัญหามากในช่วงนั้นช่วงนี้ก็เหมือนกันพอเป็นโควิดเนี่ยพี่น้องเรากลับบ้านเยอะนะคะแต่ละจังหวัดเนี่ยสถิติผู้ป่วยมากขึ้นเนี่ยก็ไปดูเลยค่ะส่วนใหญ่ก็คือกลับมารักษาตัวที่บ้าน
งั้นถามท่านประยงต่อเลยครับ เรื่องของการอนุมัติหลังจากนี้นะครับ กระบวนการขั้นตอนนะครับทำตามแผนยังไง
อ่าคือคือข้อมูลตอนนี้นะครับเราอนุมัติโครงการไปทั้งสิ้นนะครับในปีนี้นะครับซึ่งเป็นการอนุมัติที่มากที่สุดครั้งหนึ่งในในตั้งแต่เราตั้งกองทุนมานะครับท่านประธานครับประมาณห้าร้อยห้าสิบเอ็ดโครงการนะครับห้าร้อยห้าสิบเอ็ดโครงการก็
ที่จริงถ้าดูเป็นจำนวนเงินนะคะเราตั้งมาประมาณยี่สิบปี เราจ่ายเงิน จ่ายเงินสำหรับ
การฟื้นฟู
ฟื้นฟูเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยล้านใช่ไหม
ครับกลมๆนี่แปดร้อยล้านครับท่านประธานครับครับกลมๆ
แปดร้อยล้านและเฉพาะปีนี้เนี่ยของเราเนี่ยสามร้อยกว่าล้าน
สามร้อยกว่าล้าน
ก็คือเกือบครึ่งหนึ่งของยี่สิบปีอะค่ะ
ใช่ใช่ครับทีนี้พอพอเราอนุมัติแล้วนะครับตอนนี้ทางสำนักงานใหญ่ก็จะโอนเงินลงไปไว้ที่สำนักงานสาขา หน้าที่ของพี่น้องเกษตรกรก็คือหรือองค์กรเกษตรกรก็คือมาทำสัญญา นะครับเพื่อที่จะได้รับการสนับสนุนจากเราคือมาทำสัญญายืมเงินนั่นแหละนะครับ แต่ว่าการทำสัญญาเนี่ยจะต้องมี
แต่ไม่มีดอกเบี้ย
อ่าไม่มีดอกเบี้ยด้วยนะครับนี่การทำสัญญานี้ก็ต้องแบ่งงวดงานงวดเงินคือเราจะเราจะไม่ให้เบิกไปงวดเดียวนะครับเราจะให้เบิกไปตาม งานตามงานซึ่งเราก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องหนึ่งงวดสองงวดสามงวดกี่งวดก็ได้เบิกงวดเดียวก็ได้ถ้างานมันต้องเบิกงวดเดียวนะครับจะเบิกสองงวดสามงวดแล้วแต่งานน่ะนะครับแล้วแล้วแต่งานเพราะฉะนั้นเนี่ยเอางานมาว่าแล้วก็มาแบ่งกันคือการแบ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าสำนักงานเป็นคนแบ่งให้นะเป็นการคุยกันระหว่างสำนักงานกับทางองค์กรเกษตรกร เป้าหมายของเราคืออย่างนี้ครับเป้าหมายของเราเนี่ยโครงการเมื่อเราอนุมัติไปเนี่ย เรามีเป้าหมายร่วมกันระหว่างสำนักงานและองค์กรเกษตรกรคือทำให้โครงการสำเร็จ นะครับไม่ใช่ทำเพื่อให้ท่านแค่มีเงินกลับมาคืนเราท่านจะเอาไปใช้อะไรก็ได้อันนี้ไม่ใช่ ต้องทำให้โครงการที่ท่านเสนอมาแล้วเราเห็นชอบอนุมัติไปเนี่ยสำเร็จให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างสำนักงานสาขากับองค์กรเกษตรกรกับอนุกรรมการจังหวัดที่จะต้องทำให้โครงการสำเร็จไม่ใช่แค่ได้เงินกลับมาแต่โครงการสำเร็จด้วยนี่ครับคือหลักการใหญ่ๆเลยของงานติดตามประเมินผล
กระบวนการเนี่ยสัมพันธ์กันขนาดไหนเพราะว่า การทำงานระหว่างส่วนกลางนะครับสำนักงานใหญ่เข้าไปถึงสาขาแล้วก็สาขาอนุกรรมอนุกรรมการเนี่ย สัมพันธ์กันตลอดไหมครับหรือว่าเราจะมีปัญหาปั๊บก็เข้าถึงกันได้เลยไหม
อ่าคือมันสัมพันธ์กันทั้งสามระดับนะครับทางระดับของสำนักงานใหญ่สำนักงานสาขาแล้วก็ตัวองค์กรเกษตรกร ในในกฎหมายกองทุนเรานี่ครับเมื่อเราอนุมัติโครงการไปแล้วปุ๊บนี่นะครับ นั่นหมายความว่าวันเริ่มต้นของการทำงานฟื้นฟูจริงๆเริ่มต้นที่เราอนุมัตินะครับไม่ใช่ก่อนอนุมัตินะเริ่มจริงๆวันอนุมัติเหมือนกับเราทำทำสัญญาอะไรรับเหมางานก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่นะครับวันที่เซ็นสัญญาแล้วเริ่มงานนั่นแหละครับวันที่วันที่เริ่มต้นจริงๆงานฟื้นฟูของเราก็เหมือนกันเมื่อเราอนุมัติปุ๊บเนี่ย สาขากับองค์กรทำสัญญากันเสร็จแบ่งงวดงานงวดเงินกันและจ่ายเงินงวดแรกไปนี่นะครับ องค์กรก็มีหน้าที่รายงานขึ้นมาหาเราว่าโอเคนะเอาเงินไปสามแสนไปซื้อวัวแล้วได้วัวมากี่ตัว อ่าเป็นวัวเพศอะไรเป็นวัวน้ำหนักเท่าไหร่เป็นวัวหมายเลข ทะเบียนของราชการนี่เป็นหมายเลขอะไรต้องรายงานเรามาแต่เราก็ไม่ได้นั่งรอ คือหมายถึงว่าสาขาเองกับอนุกรรมการจังหวัดก็ต้องลงไปหาเกษตรกรว่าอะไรที่องค์กรเกษตรกรได้ต้องการความช่วยเหลือเรามีหน้าที่ให้คำแนะนำองค์กรนะครับ
เอ่อเพิ่มเติมอีกนิดนึงเรื่องของการติดตามเนี่ยฮะทางส่วนกลางนะครับจะบอกให้พี่น้องเกษตรกรและก็องค์กรเกษตรกรที่ได้เข้าโครงการนั้นนะครับให้เข้าใจง่ายนะครับเรื่องการติดตามโครงการและการประเมินผลนะครับจะมีกรอบเวลาไหมครับหรือยังไงครับอธิบายได้ไหมครับ
เรื่องของการติดตามประเมินผลนะครับในในการติดตามก่อนนะกันแล้วกันนะครับในช่วงแรกๆที่มีการยังจ่ายเงินยังไม่เสร็จนี่นะครับช่วงจัดซื้อจัดหาอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
เราจะให้รายงานทุกเดือน คือหมายถึงว่าถ้าสาขาไปไม่ได้องค์กรก็รายงานเข้ามาที่สาขาทุกเดือนแต่แน่นอนว่าในแง่ขององค์กรเองเขาก็จะมีเรื่องของการมาเบิกงวดงานต่อไป
ครับ
นะครับมาเบิกเงินงวดต่อไปเนี่ยเขาก็ต้องเอางานเก่ามามาส่งเราว่า ไปงวดแรกเนี่ย สมมุติว่าเป็นเลี้ยงโคที่ต้อง ยืนยืนโรงหรือขังคอกนะครับ
ครับ
แล้วก็เอ้ยงวดแรกเบิกค่าทำทำคอกไปอะไรอย่างนี้นะครับเมื่อทำคอกเสร็จก็โอเคมาบอกเราว่าอันนี้คอกทำเสร็จแล้วนะนี่ค่าใช้จ่ายเสร็จแล้วนะต่อไปขอ เบิกเงินไปซื้อวัวแล้วคอกทำเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเฉพาะช่วงแรกนะช่วงต่อไปเราจะให้รายงานทุกทุกไตรมาสคือประมาณสามเดือนรายงานมาครั้งหนึ่งนะครับ
ชัดเจนนะครับนี่คือเรื่องราวของการติดตามและประเมินผลโครงการนะครับเดี๋ยวเราพักเบรกก่อนนะครับช่วงหน้านะครับจะเต็มอิ่มในเนื้อหาลึกกว่าเดิมอีกนะครับเราจะมานั่งฟังกันหลังจากประเมินผลแล้วเป็นยังไงนะครับมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับติดตามยังไงลุกขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ
ถ้าท่านได้เงินไปแล้ว ท่านไปทำตามโครงการที่ท่านคิดที่ท่านฝันว่าท่านอยากจะทำถ้ามีปัญหาก็มีการปรึกษาหารือกัน
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มาช่วยไทยทอน
กฟก.คว้ารางวัล ไอ ที เอ Award สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมยืนหยัดพัฒนาองค์กรเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรต่อไป
การประกาศผลการประเมินเรื่องของความ ซื่อสัตย์และความโปร่งใสของหน่วยงานที่สำนักงานปปช.เป็นผู้ประเมินทุกปีเราผ่านการประเมินด้วยเป็นหน่วยงานที่มีผลงานโดดเด่นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดห้าสอง โดดเด่นที่สุดหนึ่งในห้าหน่วยงานในจำนวนหลายร้อยหน่วยงานที่ประเทศที่ปปช.เป็นผู้ประเมินซึ่งผมเองในฐานะเป็นผู้บริหารขณะนั้นแล้วเข้ามาทำรักษาการเลขาธิการและวันนี้มาทำหน้าที่เลขาธิการในปีแรกนี้เราชัดเจนเรื่องความโปร่งใสดังนั้นก็ในฐานะที่ผ่านการประเมินและมีผลงานโดดเด่นก็ต้องมีความยินดีและต้องขอบคุณบุคลากรทุกคนรวมทั้งองค์กรเกษตรกรผู้ใช้บริการเนี่ยที่เป็นส่วนหนึ่งของผู้รับการประเมินด้วยครับ
เข้าสู่ช่วงที่สามของรายการนะครับช่วงนี้นะครับเต็มอิ่มด้วยเนื้อหาครับการติดตามและประเมินผลโครงการนะครับในเรื่องราวของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรครับยังอยู่กับท่านประธานกรรมการบริหารของกองทุนนะครับท่านรัชดาพรแก้วสนิทแล้วก็ท่านประยงอัธจักรท่านเป็นผู้ในการสำนักฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเรื่องราวเบรกที่สองเมื่อสักครู่นะครับเต็มอิ่มด้วยเนื้อหาแล้วนะครับเรื่องนี้นะครับขยายต่อนะครับถามทั้งสองท่านว่าทั่วประเทศนะครับมีปัญหาเกิดขึ้นไหมหลังจากเอาเงินกองทุนไปแล้วนะครับองค์กรต่างๆมีปัญหาอะไรเล่าให้ฟังนิดนึงครับท่านครับ
ถ้าพูดถึงช่วงนี้ก็มันยังใหม่นะคะ เราอาจจะยังไม่เห็นว่าเอาไปทำแล้วสำเร็จไหมทำตามที่เขียนทำโครงการมาไหมแต่ว่าเราก็ต้องพยายามคือในโครงการเราก็ดูว่าเบิกเงินเนี่ยก็เบิกเงินตามงานประเมินเราก็ประเมินตามงานเพราะว่าเวลาเขียนโครงการมาเขาก็จะบอกมีขั้นตอนจะทำอะไรอะไรส่วนใหญ่เราก็ต้องดูตามนั้นแหละแต่ถ้ามันคลาดเคลื่อนไปบ้างถ้าเกษตรกรคิดว่าก็จะทำไอ้นี่ก่อนก็จะซื้อไอ้นี่มาไว้ก่อนอะไรเงี้ยเราก็ต้องให้เขาตัดสินใจในการที่จะใช้เพียงแต่ถ้าเราคิดว่าโหนี่นะยังโอ้อีกนานมากเลยกว่าจะได้ใช้แต่คุณจะไปซื้อมากองไว้เดี๋ยวมันจะเสียเราก็ต้องพูดกันนะคะ
ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของการเริ่มเบิกเบิกงบประมาณออกไปใช้จ่ายนะครับ ในส่วนของสำนักงานเองก็จะต้องทำเป็นฐานข้อมูลไว้สำหรับการประเมินผลคือเรามีเรื่องติดตามติดตามนี่เพื่อสนับสนุนให้งานสำเร็จนะครับเป็นเป้าหมายใหญ่แต่ว่าขณะเดียวกันเมื่อถึงเวลาที่โครงการดำเนินการไประยะหนึ่งหรือจนสิ้นสุดโครงการนี้ครับนอกจากสามารถชำระเงินคืนมาเพื่อจะให้ไปกลุ่มอื่นได้กู้ต่อแล้วนี่นะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือจะต้องดูการต้องประเมินผลหรือตีค่าของมันเพราะฉะนั้นการประเมินผลหรือตีค่าจะต้องมีฐานข้อมูลเบื้องต้นเช่น ซื้อวัวมากี่ตัว ตอนซื้อมาในตัวขนาดเท่าไหร่นะครับเลี้ยงไปห้าปีวัวเพิ่มมาเท่าไหร่วัวทุกตัวเนี่ยต้องขึ้นทะเบียนต้องมีหมายเลขทะเบียนปศุสัตว์นะครับเป็นเลขทะเบียนของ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 กรมปศุสัตว์ออกให้ราชการออกให้เวลาเกิดปัญหาอะไรก็เหมือนเราขึ้นทะเบียนเกษตรกรเกิดปัญหาโคล้มเหมือนบัตรประชาชนครับมี ไอ ดี พูดง่ายๆก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเกิดปัญหาอะไรเนี่ยภาคราชภาครัฐเขาก็จะมีเงินชดเชยโดนฟ้าผ่าตายเป็นโรคระบาดตายแล้วเขามีเงินชดเชยอยู่แล้วส่วนหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยคนที่จะได้เงินชดเชยพวกนี้ก็ต้องไปขึ้นทะเบียนนะครับเวลาไปขึ้นทะเบียนเนี่ยเราก็ เวลาเราเอาเงินกองทุนไปซื้อวัวมามันก็จะมีทะเบียนติดมาด้วยถ้ายังไม่ขึ้นทะเบียนเราก็จะขอให้เกษตรกรนั้นไปขึ้นทะเบียนสมมุติว่าเป็นลูกมันที่เพิ่งเกิดนะครับถึงเวลาขึ้นทะเบียนถึงเวลาทำบัตรประชาชนก็ต้องไปทำบัตรประชาชนเราก็จะมีทะเบียนอยู่เพราะฉะนั้นทะเบียนพวกนี้มันจะสามารถรู้ได้ว่ามันถูกย้ายไปเป็นของใครขายไปเมื่อไหร่นะครับ
วันนี้นะครับ ผลงานต่างๆนะครับและการติดตามประเมินผลโครงการนะครับเป็นที่น่าพอใจเป็นพอที่พอใจของ ส่วนกลางหรือว่าของท่านประธานได้ยังครับ
ดิฉันพอใจนะคะ เพราะว่าเริ่มต้น เริ่มต้นของเราเนี่ยกระบวนการของเราเนี่ยแค่ แค่เรื่องโครงการเนี่ยเราก็จะมีอนุกรรมการทุกจังหวัดเนี่ยช่วยกันและอนุกรรมการของเราก็มีหลายส่วนมีทั้งผู้แทนเกษตรกรมีทั้งหน่วยราชการมีทั้งภาคประชาชนถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยเรามีแม้กระทั่งนักกฎหมายสำนักงานบังคับคดีหรืออัยการเพื่อที่จะช่วยดูเรื่องพวกนี้ปีนี้มันใหม่เราก็มีกรรมการมาจากหลายส่วนแล้วก็ตรวจสอบหมดแหละขนาดจะเลี้ยงปลาเรายังต้องตรวจสอบเลยว่าพื้นที่นั้นน่ะลูกปลาเนี่ยเขาขายตัวละเท่าไหร่ อ่าเพียงแต่ว่าเราก็บอกว่าเพื่อที่เราจะได้ประเมินได้ถูกไม่ใช่ว่ามันต้องเป๊ะๆ
อืม
คล้ายๆกับเป็นราคากลางมันยืดหยุ่นได้แตกต่างกันบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ใช่เป๊ะๆบางทีตรวจสอบอย่างนี้เนี่ยผอ.ประยงเป็นคนทำอยู่กับชาวบ้านยังบอกอย่างเงี้ยไม่ไว้ใจเกษตรกร
อืม อืม
เราก็ต้องบอกไม่ใช่ไม่ไว้ใจแต่มันต้องตรงไปตรงมาต้องให้ราคามันใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องมีแหล่งอ้างอิงมันมีที่ประเมินอะไรเงี้ย
ครับ
ถามดิฉันที่ฉันพอใจ
ครับโดยโดยรวมก็เหมือนกับท่านประธานครับอ่าคือคือวันนี้เท่าที่เราฟังข่าวจากสาขานะครับโทรไปถามจังหวัดนั้นคุยกับกลุ่มนี้ผมโทรไปคุยหลายกลุ่มนะครับ
ครับ
ยิ่งมีคนบอกว่ากลุ่มนี้มีปัญหาโน่นนี่ผมโทรไปผมเนี่ยมีเบอร์ชาวบ้านเยอะมากทุกจังหวัด
ครับ
เวลาผมโทรไปผมก็จะถามว่าเป็นยังไงครับโครงการที่ได้มามีปัญหาอะไรไหมงวดเงินงวดงานมีปัญหาไหมการดำเนินการมีปัญหาไหมเนี่ยโอ้ผมฟังแล้วแบบ คือดีใจมากกับในในในตอนนี้นะครับท่านประธานครับแต่ว่าโอเคแหละการดำเนินโครงการไปถึงระยะยาวสองปีสามปีสำเร็จไม่สำเร็จนั้นอีกขั้นหนึ่งนะครับเป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่ต้องช่วยเหลือกันต่อไปแต่ว่าในขั้นนี้ในขั้นของการเบิกเงินเนี่ยผมโทรไปถามกลุ่มเกษตรกรที่จังหวัดหนองคายที่ได้เงินไปซื้อปลามาทำแปรรูปทำปลาทำปลาส้มทำปลาแดดเดียวครับเขามีความสุขมากเขาดีใจมากที่กาฬสินธุ์เราเหมือนกันครับท่านประธานที่ได้เงินไปซื้อกุ้งผมตอนแรกผมเห็นงวดงานผมก็กังวลอยู่นะครับว่าเอ๊ะทำไมต้องแบ่งงวดงานเป็นอย่างนี้เพราะว่ารายการที่ซื้องวดหนึ่งกับงวดสองเป็นรายการเดียวกันเป๊ะ ผมก็มีถามคำถามว่าเอ้าทำไมรายการเดียวกันทำไมไม่ไปซื้อทีเดียว
อืม
อ่าบ่อน้ำไม่พร้อมใช่ไหมอะไรผมก็ถามก็พร้อมอยู่แต่ว่าอยากจะทำให้มันไม่ให้มีใครต้องมาใช้วินิจฉัยแบบที่จะถูกตำหนิได้ว่าไม่ได้ดำเนินการตามที่เราแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถามองค์กรว่ามีปัญหาไหมเขาบอกไม่มีปัญหาเขามีความสุขมากที่ได้ได้รับเงินจากกองทุน
จะคุยซะหน่อยว่าที่ตอนหลังมาเนี่ยเราพอใจอีกส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับผม ครับผม
คือมันมาเติมเต็มไม่เฉยหรอกเพราะว่า สำนักงานปปชป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ยเขามาประเมินไอ้ไอ้ค่า
อืม
ความโปร่งใส
ค่าความโปร่งใส
ครับผม
ไอ ที เอ เนี่ย
ครับ
ขอโทษนะคะในบรรดากองทุนทั่วประเทศกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับหนึ่ง
อืม
แล้วเป็นองค์กรที่อยู่ในกระทรวงเกษตร ยี่สิบแปด องค์กรเราก็เป็นที่หนึ่งของกระทรวงเกษตร
อืม
ก็คือมีความโปร่งใสถามว่าเอามาจากไหนปปช.ก็จะขอมาสมาชิกคุณมีกี่คนขอสองร้อยคนให้ไป หนึ่งพัน เลยเขาต้องไปถามไปสอบถาม
อืม อืม
แล้วเขาก็ เขาก็เช็คเองเลยสองร้อยคนเราให้ไปเลยเลือกเองอยากจะคุยกับใครก็คุย
อืม
เขาบอกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์สมาชิกเราที่พอใจ
อืม
กับการเป็นสมาชิกแล้วก็การทำงานกับกองทุนฟื้นฟู
ครับก่อนที่เราจะลารายการนะครับท่านประธานและก็ท่านประยงครับ
หรือยิ่ง
ผมอยากให้บอกพี่น้องเกษตรกรนิดนึงว่าสบายใจได้ในการติดตามและประเมินผลโครงการนะครับ บอกนิดนึงว่าโอเค เดินไปแบบไหนนะครับ เราจะทำให้เกิดการต่อยอดและพัฒนายังไงนะครับ เล่านิดนึงครับ
ไม่มีปัญหานะคะ ถ้าท่านได้เงินไปแล้ว ท่านไปทำตามโครงการที่ท่านคิดที่ท่านฝันว่าท่านอยากจะทำ เราจะไม่เข้าไปไปจัดระเบียบอะไรท่านเลย เพียงแต่เราจะติดตาม ถ้ามีปัญหาก็มีการปรึกษาหารือกัน ถ้าคนที่ไปติดตามแล้วทำไม่ถูกต้องไปบีบบังคับท่าน ท่านกรุณาแจ้งเข้ามาในส่วนกลางก็ได้ เรายินดีที่จะรับฟังเสมอนะคะ ถ้ามีใครโทรไปถามอะไร แต่ก็อยากจะย้ำอีกเหมือนกัน ถ้าใครไปเก็บเงินอะไรก็ตาม ในภารกิจหรือกิจกรรมของกองทุน แจ้งมาด้วย แจ้งมาด้วยนะคะ ไม่งั้นแจ้งตำรวจจับเลยก็ได้ แจ้งความไปเลย เราถ้าท่านทำงานกับกองกองทุนฟื้นฟู ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่สตางค์แดงเดียว
ในในส่วนผมก็คือว่า ในกรณีที่มีปัญหาก็แล้วกันนะครับ กรณีสำเร็จเราก็อยากจะได้ความสำเร็จของท่านมาเผยแพร่มาเล่าสู่คนอื่นฟังมาเป็นบทเรียนให้คนอื่นนะครับ กรณีที่ท่านทำไปแล้วมันไม่เป็นแบบอย่างที่คิด มีเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เราคิดไว้แล้วเราไปทำมันไม่เหมือนที่เราคิดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อไม่เป็นไปตามที่เราคิดให้บอกเรา เราก็จะมีทีมที่จะไปช่วยสนับสนุนในการช่วยกันจับเข่าคุยกันแก้ปัญหาให้มันรู้ล่วงไปให้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามีปัญหาแล้วหนีเรานะครับชำระหนี้ไม่ได้ไม่ใช่หนีนะครับชำระหนี้ไม่ได้คือมานั่งคุยกัน อันนี้คือสิ่งที่เป็นความในใจที่อยากจะพูดกับพี่น้องเกษตรกรจริงๆนะครับ
เรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ ติดตามได้ในรายการกฟกร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคง วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ผมและทั้งสองท่านขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร
กองทุนฟื้นฟูจึงเปิดโอกาสทั้งการจัดการหนี้และการฟื้นฟูอาชีพ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ซึ่งไม่มีโอกาสที่จะไปเข้าถึงแหล่งเงินที่จะเดินหน้าไปต่อเพื่ออาชีพที่ยั่งยืนได้